โอ้โห
แก ขนลุกเลยนะ
ถือว่า
ภูวินภูวินเขา
ขนลุกเลยนะ
ขนลุกได้อีกครับ ภูวินอะไรนะครับ
พูดดังๆพูดดังๆ
โอ้โหขนลุกยิ่งกว่าเดิม
ไม่จริงๆแล้วต้องบอกทุกคนว่าจริงแล้ววันนี้ผมไม่มั่นใจเลยเพราะว่า
ทำไม
อ๋อ
ทำไมครับ
ดันเป็นหวัด วันสองวันที่แล้วเองแล้ว
อ่า อ่าค่อยๆค่อยๆ
ครับแล้วสภาพเสียงตอนนี้ก็คือ ไม่ได้ไม่ไล่เลย
โอเค
ไม่ไล่เลย
อ่ะภูวินอันวันนี้อาจจะไม่เต็มร้อยแต่วันนี้แฟนคลับ ช่วยร้องเต็มที่
เออ
อ่าช่วยร้องเต็มที่มาก
ใช่จริงๆแล้วพอแบบพอได้ยินเสียงที่ทุกคนร้องแล้วแบบเอ้ยช่วยร้องเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ย ยังไงวันนี้ energy เราเต็มร้อยเกินร้อยแน่นอนวันนี้สปิริตเราต้องมาเต็ม
อ่า โอเคครับก็ขอเสียงกรี๊ดอีกสักรอบได้ไหมให้ภูวินเขาชื่นใจหน่อย โอเค เป็นไงพี่ระบุ
แต่จริงๆแล้วเมื่อกี้แอบได้ยินนะว่ามีคนบอกว่าต้องลองลอยฤดูหนาวและเพื่อเธอแค่หนึ่งเดียว
ใช่
ใช่ไหมเอาตรงนี้ใช่ไหม
ด้านนี้ด้านหน้าด้านหน้านี้ด้านหน้านี้
ท่านนี้ใช่ไหม
ขอเดา
ขอโทษนะฉีกนิดนึง
ไม่เป็นไรถือว่าได้ยินเพลงรักก็ถือว่าน่ารักดี
อ่
อ่
อ่า
าครับ
า
ทำไมถึงเลือกอีกเพลงหนึ่งที่ไม่ใช่อีกเพลงนั้นมาร้องเพลงรักมาร้อง
อ๋อ พอดีวันนี้อยากให้มันเป็นแบบเห็นว่ามันเป็น Care Bear และเห็น
อ่าครับ
อ่า
ความที่เป็น Care Bear เนี่ยมันจะเป็นแบบหมีที่แบบส่งความรักวันนี้มีแบบฟันชายมีตัวนู้นตัวนี้ใช่ไหมก็รู้สึกว่าเอองั้นเอาเพลงรักมาลองแล้วกันแบบแบ่งปันความรักสักนิดหน่อย
อ่า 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 feel บอกว่าน่ากอดน่ารัก
อ่าใช่เอาเพลงแบบน่ารักน่ารักมาลองหน่อยครับ
อ่า
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราให้ภูวินเหมือนแนะนำตัวเองอีกสักรอบทักทายแฟนคลับอีกสักรอบหนึ่งหน่อยดีกว่านะครับอ่ะ
อ่า อย่างเป็นทางการ
อย่างเป็นทางการเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมภูวินนะครับผมก็ น่าจะรู้กันแล้วแหละ <laughs> แต่ผมภูวินนะก็สำหรับใครที่แวะมาแบบเอ่อเดินผ่านมาแล้วก็เห็นพอดีก็สวัสดีครับผมชื่อภูวินนะครับ
จริงๆอยากจะถามถึงผลงานล่าสุดแต่เราคิดว่าแฟนๆที่นั่งตรงนี้น่าจะรู้จักแล้ว
น่าจะรู้แล้ว
ถามได้เลย
ใช่อ่ะ
แต่อยากแต่เราอยากรู้ไงอ่ะ
ถามได้ไม่มีอะไร
ถามหน่อยว่าผลงานล่าสุดภูวินมีอะไรบ้าง
ครับ
ที่ผ่านมา
ผลงานล่าสุดมีอะไรบ้างนะ
ให้แฟนคลับจริง
ล่าสุดล่าสุดศิลปินถามแฟนคลับ
อ๋ออ๋อเนี่ยอ๋อนี่นี่นี่มีสติกเกอร์หุ่นพยนต์อยู่อ่าใช่เออล่าสุดมีหนังเรื่องหุ่นพยนต์ครับผมแล้ว
ๆอ่า
อ๋อใช่
ก็เอ่อที่จบไป ได้สักสามเดือนแล้วอุ๊ยนานเหมือนกันเนาะจบไป
ล่าสุด
อ่า
สามเดือนแล้วก็มีเอ่อซีรีส์เรื่องพระนายแค่หนึ่งเดียวครับผม
อ่า ใช่แต่จริงๆจะมีเร็วๆนี้ด้วยเพราะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่
อ่าใช่ อ่าใช่ซึ่งคำว่าเร็วๆนี้ก็คืออาทิตย์หน้าแล้ว
เร็วจริงๆอันนี้คือเร็วจริงๆนะครับ
ใครมีใครที่เตรียมตัวไปดูคอนเสิร์ตนี้บ้าง
ไหนไหนโอ้
โอ้โห
โอ้ยนี่ถือว่าได้บัตรกันเยอะนะ ได้บัตรกันเยอะอยู่นะ
เพราะว่าบัตรโซเอาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ คือจริงๆแล้วรอบตอนแรกกับมีแค่รอบเดียวแต่พอเห็นบัตรโซเอากันแบบเร็วมากก็เลยเพิ่มเป็นสองรอบครับผม
อ่ะฮะ โอ้ว้าวโอ้อย่างนี้คุณก็ต้องฝึกหนักเพิ่มขึ้นสิเพราะว่าต้องเตรียมการซ้อมถึงเตรียมการแสดงถึงสองรอบ
โอเค
ใช่
แต่อย่าลืมพักผ่อนเยอะๆนะเพราะตอนนี้เดี๋ยวเสียงจะไม่ร้อย
ใช่โอ้โห
เออเป็นห่วง
เปอร์เซ็นต์ถึง
แต่
เป็นห่วง
วันงาน
จริงๆแล้วเนี่ยพอวันนี้เสร็จ
ครับ
งานนี้เสร็จผมต้องวิ่งไปซ้อมคอนเสิร์ตต่อ
เปิดต่อ
ด้วยใช่
เออ อ่
อืม
ดังนั้นเตรียมเลยนะคนที่ดู
า
แอล แอล รับรองว่าสนุกแน่นอนไม่ว่าจะดูทางบ้านหรือว่าดูที่คอนเสิร์ตครับ
เออให้กำลังใจให้กำลังใจ
ชิล
ให้ให้กำลังใจพี่ภูวินหน่อยบอกว่าสู้ๆนะ
ชิล
กำลังใจอยู่ที่ <laughs> เมื่อกี้เหมือนมีเสียงเล็กมากไหน
มีกำมีกำมีกำลังใจรอบด้านเลยอ่ะโอเคเราเข้ามาที่งานหน่อยละกันนะครับวันนี้
เออจริงๆครับผม
ครับผม
นะครับก็เป็นงาน At First นะครับ X Care Bear Sketch Squad นะครับซึ่งวันนี้ถ้าเกิดภูวินเห็นเนี่ยเรามีเจ้าน้อง character ตัวนี้
อันนี้เป็น character set ใหม่
อ่
อ่
อันนี้เป็นน้อง
า
า
คอลเลคชันตัวใหม่ที่จะมาเร็วๆนี้
Exclusive สุด
ได้ข่าวว่ายังไม่ได้ปล่อยด้วยตอนนี้
Exclusive สุดๆใช่ครับยังไม่ปล่อย
ๆใช่ และจะมีแค่ที่นี่เท่านั้นด้วยนะณตอนณตอนนี้เปิดตัวแค่ที่นี่ก่อน
อ่า ครับ
ใช
ด้วย
่
ไหนมีใครได้จุ๊บ
อ่า
Care Bear กลับบ้านไปยัง
ไหนขอดูชูเลยดีกว่านะ
ไหน
โอ้โหมีมีคนถือแล้ว
เยอะมาก
นี่มีคนถือมาแล้ว
ด้วย
สังเกตง่ายๆคือไอ้กระเป๋าอันเนี้ยถุงสีฟ้านี่แหละ
อ่
ใช่เลย
ให้สังเกตเลยว่าใครถือถุงสีฟ้าวันนี้
า
เออ
เขามีสิทธิ์จะได้ใกล้ชิดภูวินนะ
ไหนไหนลองเอาหมีหมีมาให้ดูหน่อยสิลองลองยกหมีมาให้ดูหน่อย
โอ้ย นี่นี่นี่ฝั่งนี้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 โอ้น่ารัก
โอ้ โอ้ยตัวนั้นน่ารักตัวนั้นสวย
มีกระเป๋าใช่เพราะว่าแค่
อ่ามีคนมีคนได้กระเป๋ากลับไปด้วย
วันนี้ไม่ได้มีแค่ตุ๊กตา มีทั้งกระเป๋า มีทั้งเสื้อนะครับ ซื้อกันได้หลากหลายเลย
แอบ
ถูกถูกใจไหมพอเป็น Care Bear ถูกใจไหมอ่าโอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาแอบถามหน่อยดีกว่าถ้าให้ภูวินเลือกเจ้าสี่ตัวนี้เนี่ยให้ลองเลือกสักสีหนึ่งอ่ะคิดว่าสีไหนเป็นภูวินมากที่สุด
อ่า
คือจริงๆแล้ววันนี้ได้มีการแอบถามคนในทวิต
แอบ อ่
อ่า
เตอร์ก่อนมาเพราะต้องการรู้ความเห็นว่าเอ้ยคนเขาคิดยังไงนะว่าเราเป็น
า
Care Bear สีไหนซึ่ง
แล้วแฟนๆบอกสีไหนมากที่สุด
เสียงส่วนใหญ่บอกว่าเป็นตัวสีน้ำเงินนะเป็นตัวกัมปี้
อ่าทำไมทำไม
ใช่ชื่อตัวนี้ชื่อตัวกัมปี้เพราะว่าเอกลักษณ์ขอ่งเขาเนี่ยทุกคนสังเกตหน้าเขาให้ดี
ใช
เพราะวันนี้ผมแอบเตรียมมาด้วย
<laughs> จริงเหรอ
ใช่
พี่มีรูปเทียบกันเหรอ
ที่เทียบมาแบบรูปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะให้ดู
มีมีเหมือนมีคนลงใช่ไหมฮะว่าแบบว่านี่บนบนโซเชียลมีคนแอบ
นี่
ใช่ซึ่ง
เทียบหน้ามาให้
ขอแบบขอมุมหน้านี้เลยได้ไหม
อ่าภูวิน
อ่ะ
ตอนนี้เป็นภูวินรุ่นกลัมปี้
อ่ะ เออผมเป็นกัมปี้
เป็นภูวินกลัมปี้
ฝั่งนี้ด้วย
ก็ไม่ค่อยเหมือนนะ
ต้องภูวินครับภูวินต้องพี่ว่าต้องให้ครบทุกมุมแล้วแหละฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นก่อน
ก็ไม่ค่อยเหมือนนะ
อ่า
ขอเป็นภูวินเวอร์ชันกัมปี้
ไม่ไม่เหมือนเนาะไม่เหมือนเนาะไม่ค่อยเหมือน
อ่ะ
สำเนาถูกต้องด้วยโอ้โหขันาดนั้นเลยเหรอ
ฝ่งนี้ได้ไหมดูฝั่งนี้ได้ขอสักแวบหนึ่งเออ
ไม่เหมือนเนาะมีใครช่วยเห็นด้วยหน่อยได้ไหม
อ่ะโอเค เรารู้ไปแล้วว่าภูวินจะเลือกเจ้าตัวกัมปี แต่ทีนี้เนี่ยนอกจากสินค้าที่เป็นพวกตุ๊กตาเนี่ยยังมีสินค้าอื่นๆอีก
ครับ
ทีเนี้ยถ้าเกิดจะให้ภูวินอ่ะเลือกสินค้าสักอย่างหนึ่งให้แฟนๆเนี่ยของเกี่ยวกับ
ครับ
Care Bear เนี่ย
อ่า
อ่า
เลือกเป็นอะไรดี
เลือกเป็นอะไรดีครับ
คิดว่าภูวินรู้อยู่แล้วแหละว่ามันมีอะไรบ้างตรงนู้น
ใช่ คือจริงๆแล้วว่าส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบซื้อของแบบเพื่อแบบ functionality ของมันคือคือแบบ
อ่า
การใช้งานจริงๆนะผมมารู้สึกว่าแบบเอ้ยถ้าอยากจะได้อะไรสักหนึ่งอย่างเนี่ยก็คงจะเป็นตัวกระเป๋า
กระเป๋า
ของ Care Bear เพราะว่านอกจากที่มันจะน่ารักแล้ว
อ่าฮะ
มันก็ยังได้ใช้งานจริงๆอยู่นี่นี่อย่างเช่นตัวตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหม
นี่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  แบบนี้แบบนี้แบบ
อ่า
อ่าเป็นเป็นทรงแบบนี้เลยก็เป็นแบบเป็นก็เป็นหน้า
นี้อ่าแบบนี้
Care Bear แบบน่ารักน่ารักจะเป็นสีไหนก็ได้ตามที่คุณชอบเลย
อ่า
แต่ว่าพอมันเป็นกระเป๋ามันก็เพิ่มความใช้งานด้วย
ใช่
นี่หลังจากจบงานนี้ก็คิดว่ากระเป๋าน่าจะขายหมดแล้วล่ะเพราะว่าทุกคนอยากได้กระเป๋าตามเลย
อ่า
จริง
อะไรนะครับ
สบายให้ดูหน่อยเหรอ
สะพายสะพายกระเป๋า
สบายให้ดูหน่อย
หมายถึงทำท่าสะพายเหรอ
ทำท่าสะพายสะพายอ่า
อ๋อ
สบายให้ดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ภูวินสะพายให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
โอเคอ่ะช่วงท้ายๆแล้วของคำถามแล้วกันไม่อยากคุยถามมากเพราะว่าเดี๋ยววันนี้กิจกรรมเราแน่นมากนะครับก็ให้ฝากถึงร้าน
ครับผม ครับ
At First หน่อยละกันแล้วก็ชวนชวนแฟนๆเนี่ยที่อยู่ตรงนี้ช้อปปิ้งสินค้าหน่อยนะครับ
ได้ครับผมก็ขอฝากร้าน At First ด้วยนะครับ ก็เห็นว่าใครหลายๆคนได้ถือถุงของ At First แล้ว เป็นไงพอได้มาลองช้อปปิ้งที่นี่ดีไหมดีมากใช่ไหมอ่าก็ฝากไปป้ายยาเพื่อนและเพื่อนของเพื่อน และพ่อแม่และทุกๆคนที่รู้จักด้วยนะ อ่าโอเค ก็ฝากลองมาช้อปปิ้งกันที่ At First ด้วยนะครับผม
ใช
คือจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยของ
่
Care Bear เนี่ยเป็น Pop Up Store
ใช่
ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้ว At First ไม่ได้มีแค่นี้นะ ยังมีโซนอีกหลายโซนให้เดินดูแล้วก็
อ่า
ลองดูของกันได้นะครับ
โอเค นอกจากฝาก At First แล้วฝากถึงตัวเองบ้างดีกว่าอ่าสุดท้ายแล้ว
อ่าสุดท้ายดีกว่าฝากว่าติดตามอะไรอ่ามี
เร็วๆนี้
ผลงานอะไรเร็วๆนี้
ฝากอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันสำหรับคอนเสิร์ตเผื่อใครที่ไม่ได้ไปอาจจะไปยืนรอข้างหน้าก็ได้อะ
อีกสักรอบ
ก็จริงๆแล้วคอนเสิร์ต แอล แอล นะครับผมไหนขอมือคนที่ไปแบบไปที่ Royal Paragon Hall หน่อย
อ่
สองวัน
ไปสอง
าสองวัน
เลย
วันเลยใช่ไหม
เลย
จริงๆแล้วก็ยังมีบัตรที่เป็น streaming ticket เหลืออยู่นะ
อืม
อ่า
ก็ถ้าใครยังไม่มีหรือใครอยากจะไปดูทางออนไลน์ก็ฝากด้วยนะครับผม
อ่าที่ทางบ้าน
รับรองพวกผม สิบหก คนนี่จัดโชว์แบบเต็มเหนียวแล้ว
อ่า
ผมเมื่อวานได้มีการไปซ้อมกับ live band แล้ว
เป็นไงบ้าง
บอกเลยว่าดีมาก ดีมากๆดีที่สุด
คิดว่าครั้งนี้ต้องสนุกมากแอบแอบ spoil ได้เหรอ
เออเราเรา
แอบ spoil ได้เหรอ
spoil หน่อยเหรอ
เราร่วมกันจ่ายใช่ไหมให้ spoil อ่ะ
เอ้า spoil ได้แต่จ่ายค่าปรับให้ผมได้ไหม
ฮะ เออ
อุ้ย หยอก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 จูจูไว้จูจูไว้อาทิตย์หน้าแล้วรอนิด
อ่ะ
อ่า
นึงนะ
โอเคก็ฝากเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ภูวินไม่ได้มาคนเดียว
เรามีแขกสุดพิเศษมาฝาก ภูวิน
ใช่ซึ่งภูวินยังไม่รู้หรอกว่าแขกสุดพิเศษคนนี้เป็นใคร
ใช่
ครับ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
ทุกคนนั่งตรงนี้ก็งงงงใคร
อ่าใครใครแคร์แบร์
ใครอ๋อ เฮ้ย
แค่แม่เหรอจริงเหรอ
ไม่สิเราต้องทำเป็นไม่รู้สิ
เราไม่รู้ได้ไงอ่ะ
เก็บไว้ก่อน
ยังไม่เคยพูดเลยนะ ยังไม่เคยพูดเลยนะว่าเป็นเป็นใคร
มี มีเด็กมองหาแล้วนะ ตอนเนี้ยเราต้องดูว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้สิ
อ่ะพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเดี๋ยวเราขอเชิญแขกสุดพิเศษคนสำคัญนะครับมาบนเวทีด้วยครับขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย มาแล้วมาแล้ว
นั่นคือพิเศษนิดนึงนะครับผม
มา ครับผม
โอ้
โอ้โห
สวัสดีครับ
นี่เป็นมาสคอตยังไงครับพี่แจ็ค
ใช่เรียกว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ Care Bear มีมาสคอตแบบนี้และตัวนี้ครับชื่อชื่อเจ้าตัวว่า
ฮะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเจ้าตัวว่า
Care Bear มาสคอตฮะ
อ่ะเอ้ย
เราก็จะ
พูดได้ไหมครับพูดได้ไหม
ถูกถูก
เจ้าน้องตัวนี้นะครับชื่อน้องว่าฟันชายครับฟันชายอ่าวันนี้เดี๋ยวฟันชายจะมาอยู่เป็นเพื่อนๆนะครับกับภูวินและเพื่อนๆกับทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าหลังจากตอนนี้ครับ
ฟันชายฟันชาย
เราจะมีการจับ Lucky Draw
อ่า
อ่า ใครที่
ถึงเวลาแล้ว
ใครที่ช้อปปิ้งไว้นะครับก็เตรียมตัวลุ้นกันไว้ดีๆนะครับแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับเจ้าตัว Care Bear มาสคอตตัวนี้นะครับ
อ่า <laughs> อ่ะต่อต่อครับต่อครับ
หลายๆหลายๆคนนี้ดูปลื้มกับน้องเจ้าตัวน้อง Care Bear มากนะครับอ่ะเราจะมีกิจกรรมกับเจ้าตัวน้อง Care Bear นะครับที่ เอ็ม บี เค Center นะครับทุกวันศุกร์วันเสาร์นะครับก็ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับแถมมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เจอกับน้องตัวนี้น้องฟันชายตัวนี้ด้วยนะครับ
เพียบเลย จะมาเจอน้องฟันชายได้ตั้งแต่พรุ่งนี้เลย
ใช่เลยเอาเป็นว่าตอนนี้หลายๆคนพร้อมหรือยังครับที่จะร่วมลุ้น Lucky Draw ขอเสียงดังกว่านี้ได้ไหมครับพร้อมหรือยังครับ
พร้อมหรือยัง อ่าเดี๋ยวเราจะให้น้องภูวินเป็นคนจับ
ใช่เดี๋ยวเราจะให้ภูวินนะครับจับห้ารายชื่อผู้โชคดีนะครับ
แกแกคิดดูนะว่ากล่องใหญ่ขนาดนี้
แต่เดี๋ยวเราจะให้น้อง
โอ้
แคร์แบร์ไปอยู่ข้างๆด้วยละกัน
อ่า
ห้าคน
ภูวิน
ห้าคนเองเหรอพี่
ห้าคนเองภูวิน ภูวินห้าคนเองเท่านั้นแต่ภูวินเราให้แอบไปส่องดูก่อนครับว่าในกล่องเนี่ย
โอ้โห
ตอนนี้เริ่มมีนะครับเริ่มมี
เป็นไง
โอ้โห
แฟนคลับ
โอ้โห
ตอน ตอนนี้เริ่มมีแฟนคลับสวดมนต์แล้วนะครับ
ผม
ใช่
ไปแล้วนะ
ขอวางไมค์แป๊บหนึ่งเพราะอยากจะให้ดูว่า
อ่ะน้องแคร์แบร์
มันเยอะแค่ไหน
อ่ะ
ฟันชายน้องฟันชายมาทางนี้เลยครับ
เอ๊
อ่าทุกคนร่วมกันพนมมือนะครับ ไปด้วยกันนะครับ
โอเคเราเอามาวางไว้ตรงกลางกันเลยอ่ะเจ้าตัว Care Bear อยู่ด้วยกันเลยอยู่ด้วยกันเลยฟันชายตัวนี้
มา
โอ้โห
อ่ะ เราขอ music สักนิดนึงบิวบิวหน่อยครับขอ music สักนิดนึงบิวบิวภูวินกำลังจะจับห้ารายชื่อผู้โชคดีนะครับที่จะร่วมถ่ายรูปสุดพิเศษในตู้ตรงนี้อ่าเราอธิบายไปกันแล้วเนาะว่า
แม่เราก็มาจับ
ลักษณะการถ่ายรูปกับภูวินจะถ่ายกันยังไงได้บ้าง
อืม
เช่นไอ้ภูวินภูวินเราขออนุญาตนิดนึงสมมติอย่างเงี้ยอ่ะอย่างนี้อย่างนี้ทำได้ไหม อยู่ในตู้อยู่ตู้แบบอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ทำได้ไหม
อ๋อ ก็ ลองขึ้นมาก่อนสิครับ
อ่า
มันต้องอย่างนี้สิเนาะพี่เออเห็นไหมล่ะแล้วเข้าไปถึงข้างใน
พร้อมหรือยังภูวินพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
โอเค
แต่วันนี้เป็นเหมือนเป็นวันแห่งการเสี่ยงดวงเหมือนกันนะวันนี้ก็
เออ
หวยออกด้วยแล้วก็มาลุ้นอันนี้กันด้วยเหมือนกัน
อ่า โอเคงั้นเราจะให้ภูวินกว้านแบบลึกๆเลยเพื่อความยุติธรรมให้กับทุกๆคนกว้านลึกๆเลยอ่าเขย่าเขย่าเลยตรงนี้น่าจะมีอยู่ประมาณ
ควานหน่อยควานหน่อย
สองพัน รายชื่อได้ ได้ สามชื่อสามชื่ออยู่ตรงนี้อ่า
เยอะจริงอันนี้เยอะจริง
อ่า
โอเค
เยอะจริง
มารายชื่อแรกนะคร
พร้อมแล้วจับกันเลยรายชื่อแรกคัรับรายชื่อแรกได้แก่
บ
ผู้โชคดีท่านแรกนะครับได้แก่
ให้ภูวินประกาศชื่อเลยครับ
ครับ
ช่วยดูให้ช่วยดูให้ เอ่อ คุณณัฐการสายเพชรชื่อเล่นว่าเดียครับอยู่แถวนี้ไหมเราจะนับถอยหลังโอเค
โอเค
ลุกขึ้นเลยครับลุกขึ้นเลย
สวัสดีครับขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
อ่า เราเราซื้อเราซื้อไปเท่าไหร่ครับมีกี่รายชื่อครับในนี้
สิบรายชื่อ
สิบรายชื่อ
สิโอ้โห
โอ้ดีใจด้วยดีใจด้วย
โอเคเดี๋ยวขอเชิญคุณเดียมาที่ด้านหลังเวทีด้วย
เยี่ยม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวมาทางนี้นะครับ
นะครับ โอเค อ่ะจับกันต่อเลยครับรายชื่อที่สองครับรายชื่อที่สอง
มานะ
ขนาดสิบยังมีสิทธิ์เลย
โอเค
ทุกสิทธิ์
ไปเลยห้าสิบไปหรอ
ทุกเสียงมีสิทธิ์นะครับผมลองดูลองดู
อ่าทุกสิทธิ์ทุกเสียงมีสิทธิ์นะครับอ่าต่อไป
พร้อมแล้วชื่อที่สองได้แก่ ตัดตัดตัดตัน เป็นใครครับ
เป็นต่างชาติครับบอกเลยว่าเป็นต่างชาติ
เอ๊ะหรือว่าคนไทยเขียนชื่ออังกฤษนะ
เปล่าแต่เบอร์ไทยนะ
ขมลลภา
เฮ้ย
นะครับ K
เดี๋ยว
เออมีใครเหยียบกันนะครับ
K
โทษ
A M
ไม่ใช่
O N L A P A A ครับ
ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราช่วยดูให้ครับใช่ คุณกมลลภานะครับ
อ่าชูมือด้วยครับ
เป็นคนไทยใช่ไหมครับ
ชูชูมือชูมือให้หน่อยครับว่าอยู่แถวนี้ไหมโอเคแอบมายืนยันตัวตนด้านหน้าหน่อยครับว่าใช่
อ๋อโอเคทางนู้นครับทางนู้น
มาเลยมาเลยมาเลย
ไหม ว่าเบอร์โทรศัพท์ตรงไหมนะครับแอบมายืนยืนยันตัวตนหน่อยนะครับโอเค
จะบอกจะบอกเบอร์
ได้ไปแล้วสองรายชื่อ
เหลืออีกสาม
คนที่ได้คิดโพสต์ด้วยนะอยากถ่ายอะไรใน photo booth อ่ะ
คือแกคิดไปเลยนะแกคิดเข้าไปข้างในเลยนะโอเคว่า
ภูวินเราก็คิดโพสต์ไว้แล้วนะ
โพสอะไรครับ
โพสต์ด้วยกันในตู้ โอเคอ่ะต่อเลยรายชื่อที่สามครับรายชื่อที่สามข้างหน้ามีใครลุ้นไหมมีใครลุ้นไหมครับแถวนี้มี
มีหรอ
มี international fan ก็มีนะครับวันนี้เรามีแฟนๆต่างชาติด้วย
มา และคนที่สามนะครับ
โอเคคนที่สามใจเย็นครับใจเย็น
คุณจอยเบาจอย
จอย
อ่
บี
บาว
าโอเค
โอ
โอเค
มาเลยมาเลยขึ้นมาขึ้น
จอยบาวโอเค please stand up please stand up โอเค
มา
นี่ครับอ่าสามรายชื่อแล้วใช่ ไหม
yes go to the the
โอเคต่อไปครับคนที่สี่
คนที่สี่แล้วนะครับคนที่สี่แล้วนะครับวันนี้เป็นเรื่องของพื้นดวงมากๆพื้นดวงมาก
คนที่สี่นะครับ
อ่ะคนที่สี่ได้แก่ใครครับใครให้ภูวินอ่านเลย
ผมขอโทษด้วยครับผมภาษาไทยไม่แข็งครับ
อ่ะมาเดี๋ยวเราช่วยอ่านให้นะครับคุณสุรัตน์สวัสดีปะชื่อพี่เบี้ยพี่เบี้ยพี่เบี้ยใช่ไหมครับโอเค
โอเค
เรายังไม่ทันต้องนับถอยหลังเลยทุกคนอยู่ตรงนี้หมดแล้ว
เหมือนกันครับมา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 
อ๋อ
โอเค
อยากนับเหมือนกัน
อ่ะ สี่รายชื่อผ่านไป
ส่วนคนสุดท้ายนะครับ
The final list ครับ
ผม
The final list ครับ The final list
อ่า
โอเค The final list
มาอีกรอบหนึ่งเราดูเขย่าเหมือนเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ให้ให้ยกมืออีกทีได้ไหมใครที่ยังไม่มีครับใครที่ยังไม่ใครที่ยังไม่โดนเรียกครับยกมือยกมือยกมือ please raise your hand
อ่า
โอเค
และคนสุดท้ายนะครับ
คนสุดท้ายได้แก่เอ้ยอ่าเรามาดูกันถ้าเกิดชื่อซ้ำเราจะขอสละสิทธิ์นะครับคนสุดท้ายได้แก่
อุ๊ย ไม่ซ้ำกันเลย
ไม่ซ้ำกันเลย
ชื่อพี่มุกครับแต่ว่าผมขอโทษผมอ่านชื่อจริงนามสกุลไม่ออก
อ่ามาเดี๋ยวผมช่วยดูให้คุณปิยนุชครับสุทธิโรจน์พัฒนาปิยนุชโอเค
เหมือนกันครั
เรียบร้อยครับปรบมือให้กับห้าผู้โชคดีให้หน่อยครับ
บ อุ้ยแต่ในนี้คือเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่
จริง
เยอะมากจริงๆเอาเป็นว่า
โห
ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาร่วมสนุกในวันนี้นะครับ
ขอบคุณมากนะที่เข้ากันมาแบบเออลองเสี่ยงดวงกันขนาดเนี้ย
เอาเป็นว่าใครที่ไม่โดนเรียกในวันนี้ไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเราจะให้ภูวินร้องเพลงอีกสักสองร้อยเพลงปลอบใจ
เอาพี่ยังพี่ยังเป็นห่วงคอเขาอยู่เมื่อกี้เลย
ใคร
อ๋อ
ใครเคยเห็นไหมเป็นแบบซีดีซีดีที่ซื้อตามตลาดเป็นซีดี top hit ประจำเดือนหนึ่งเพลงเพลงที่หนึ่งถึงเพลงที่สองร้อย
ซึ่งแปลว่าภูวินทำได้
ผม เอ่อไม่ได้ครับเดี๋ยวเปิดซีดีเอาเนี่ยแหละครับ
อ๋อโอเคครับอ่ะได้เราได้ห้ารายชื่อผู้โชคดีกันไปแล้วนะครับภูวิน
ครับผม
ภูวินครับฝากคิด action เผื่อๆให้กับห้าผู้โชคดีให้หน่อยเราที่อยู่กันตรงนี้ไม่ต้องอิจฉาเขานะครับไม่ต้องอิจฉา
อุ้ย
เราไม่ต้องอิจฉาครับ
อิจฉามาก
เราควรจะยินดีกับทุกๆคนนะครับเรียกว่าอะไร
หมีอยู่นี่
อ่ะโอเคเราไม่ควรอิจฉานะครับทุกทุกท่านเพราะเดี๋ยวเราจะแอบเปิดม่านให้ดูดีไหม อ๋อล้อเล่นล้อ โอเคอ่ะ ถึงเวลาแล้วภูวินพร้อมหรือยังครับ
ครับผม พร้อมสิครับ
เดี๋ยวเราจะให้ภูวินนะครับไปถ่ายรูปกับผู้โชคดีทั้งห้าท่านแต่ก่อนอื่นใดเลย ถ่ายรูปกันบนเวทีสักหน่อยดีกว่า
อ่า
ได้ครับ
เดี๋ยวผมเนื่องในวันโอกาสพิเศษแบบนี้นะครับผมขอเชิญผู้บริหารนะครับ
ครับผม อ่า
ขึ้นมาร่วมถ่ายรูปกับภูวินและเจ้าแคร์แบร์บนเวทีด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมขอเรียนเชิญครับคุณอักษรนะครับจันทรโรจน์วานิชครับกรรมการบริหารบริษัทเทคทอยจำกัดนะครับขึ้นบนเวทีด้วยครับขอเสียงปรบมือให้ ด้วยนะครับทุกทุกท่านครับ ท่านต่อไปครับผมขอเรียนเชิญผู้บริหารจาก At First ครับดรจิรพัฒน์เจริญชัยกรครับขึ้นบนเวทีครับและคุณปิยรัตน์พ่องแผ้วนะครับ เรียนเชิญบนเวทีได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะให้ผู้บริหารถือเจ้าตัว น้อง Care Bear Exclusive Collection ด้วยนะครับรวมไปถึง น้องภูวินด้วยให้ภูวินถือตัวสีฟ้า
แม่มีคนรู้ใจมากกว่าเราอีกตายแล้ว
เดี๋ยวเราขอภูวินทำช็อตหน้า grumpy สักรูปด้วยนะอ่า แต่ก่อนอื่นยิ้มก่อนหนึ่งรูปครับยิ้มก่อนเดี๋ยวให้ถ่ายรูปร่วมกันเลยครับ พี่ช่างกล้องครับผมขอรูปน้องภูวินหน้า grumpy หนึ่งรูปได้ไหมครับโอเค
หน้ากลัมปี้ฮะ
ขอขอหน้า grumpy อ่ะพร้อมแล้ว จริงๆผมอยากแอบเรียนเชิญผู้บริหารทำหน้า grumpy ด้วยนะครับ โอเคลำดับถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะเอาน้องๆผู้โชคดีทั้งห้าท่านขึ้นมาบนเวทีถ่าย
ลัคกี้แฟนของเรา ขึ้นมาถ่ายรูป
รูปบนเวทีด้วยครับเรียนเชิญทั้งห้าท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ
ครับเชิญเลยครับ
เรียนเชิญด้านหน้าเลยครับเรียนเชิญด้านหน้าเลย น้องๆทั้งห้ารู้ไหมครับว่าโชคดีแค่ไหนครับ น้องๆโดนสายตาจากข้างล่างจับจ้อง แบบที่สุดอาจจะรบกวนย่อลงย่อลงนิดหน่อยไหมครับ ย่อลงย่อลงย่อลงน้องๆด้านหน้ารบกวนย่อลงให้หน่อยได้ไหมครับโอเคครับ โอเค พร้อมแล้วมองกล้องครับมองกล้อง น้องๆทั้งห้ามองที่พี่กล้องเสื้อดำคนนี้นะครับพี่ช่างกล้องเสื้อดำคนนี้นะครับ
โอเคโอเค
ได้รูปเป็นที่พอใจแล้ว โอเค ลำดับถัดไปครับเดี๋ยวผมขอขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอให้น้องผู้โชคดีทั้งห้าท่านถ่ายรูปบนเวทีนะครับ
ถ่ายรูปครับเดี๋ยวน้องๆผู้โชคดีอย่าเพิ่งลงไปนะครับ
เออ เออน้องน้องน้องผู้โชคดีอยู่บนเวทีก่อนครับอยู่บนเวที
โอเค
you you take a photo with Phuwin
อ่า ได้เวลาแล้วไหมเห็นไหมเขาเขาเขาเข้าที่ของเขาเลยนะ
โอเค ได้เวลา พี่พี่หมีฟันชายครับอยู่ด้วยครับอยู่ด้วยครับมองมองมองกล้องครับพี่หมีพี่หมีอยู่ใกล้ๆเลยครับโอเค
พี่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 มีอยู่ก่อนพี่มีอยู่ก่อนพี่มีอยู่ก่อนโอเค
อ่ะขยับขึ้นมาด้านหน้านิดนึงครับขยับขึ้นมาด้านหน้านิดนึงครับ
ไฟตกอ่า มองกล้องนะครับมองกล้องนะครับ ฮะ วาย ทูเค
ทุกคนครับไม่อิจฉากันนะครับไม่อิจฉากันนะครับช็อตแบบนี้ไม่ได้ง่ายๆนะครับ
เหรอ เอา วันนี้ พี่แจ็คครับวันนี้ทีม วาย ทู เค เข้าทุกคน วาย ทู เค หน่อยไหม
รบกวนเวลาถ่ายรูปอย่า crop นะครับเอากว้างนะครับทุกคนขอภาพกว้างนะครับขอภาพกว้างอย่า crop นะครับโอเค
แม่
เดี๋ยวทุกคนไป standby ด้านล่างได้เลยครับขอบคุณครับ
เขาจะเข้าไปหาอีกคนนะสิไม่ว่า
standby เลยครับโอเคสุดท้ายแล้วภูวินครับจะไม่ถ่ายรูปร่วมกับแฟนคลับก็ไม่ได้
เซลฟี่หน่อยไหม
จริง
เซลฟี่กันหน่อยไหม
ถ้าขอเซลฟี่ได้ปะได้ปะ
ได้อ่ะเดี๋ยวน้องแคร์แบร์มาอยู่กับพวกเราก่อนครับน้องแคร์แบร์
มา งั้น ถ้าขอใครมีหมีเอาหมีขึ้นมาได้ไหมสักตัวได้ไหมได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราให้ภูวินถ่ายจากมือถือเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะให้ภูวินถ่ายรูปร่วมกับทุกๆคนนะครับ
ขนาดขนาดปะ
เราอยากถ่ายด้วยใช่ไหมด้านนู้นเลยครับอ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวเราให้ทุกๆมุมโอเคทุกๆคนครับยก Care Bear ขึ้นมากันด้วยนะครับใครที่มีเจ้าตัว Care Bear อยู่แล้วอ่าผู้วินผู้วินได้ด้านนี้เข้ามาอีกนิดนึงครับเข้ามาอีกนิดนึงโอเคอ่าด้านขวาด้านขวาด้าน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 นี้เข้ามาอีกนิดนึงครับเข้ามาอีกนิดนึงโอเค อ่าอันนี้เป็นวิดีโอแพนให้เห็นทุกๆคนนะครับอ่า
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องออกเดี๋ยวให้น้องภูวินถ่าย story ดีกว่าให้น้องถ่ายแนวตั้ง story ไปเลย
ให้ AirDrop ให้ด้วย เดี๋ยวรอติดตามรูปได้นะครับที่เพจ at first bkk นะครับ เข้าไปที่ at first bkk นะครับ
อ่า
รอติดตามรูปได้ เดี๋ยวภูวินจะแชร์รูปให้ทุกคนเลย
ทั้งรูปทั้งโปรโมชั่นสามารถติดตามได้ที่เพจเลย
อ่า
มามีคิดละ
อ้าวนี่เราเป็นตัวแทนด้วยด้านนี้ด้วยครับ ด้านนี้ด้วยครับอ่า
ด้านนี้ด้วยด้านนี้ด้วย
ให้ครบทุกๆด้านเลย โอเค ทุกๆคนอ่ะขออีกสักกล้องหนึ่งครับ ขออีกสักกล้องหนึ่งนะครับ ขอกล้องนี้ให้หน่อยครับกล้องนี้จะเห็นมุมกว้างมากเลยครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ด้านข้างแอบเข้ามาอีกได้เลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เข้ามาได้เลย ใครที่อยู่ด้านหลังกลัวไม่เห็นยกมือขึ้นได้เลยนะครับยกไม้ยกมือได้เลย
อ่าข้างหลังโบกไม้โบกมือนะครับข้างหลังโบกไม้โบกมือ
อ่ะได้พี่ครับเดี๋ยวผมขอมุมด้านนี้ด้านนี้
อ๋อเขามุมซ้ายมุมขวาไม่เกี่ยวกับเราแล้ว
ให้หน่อยให้หน่อยโทษทีครับสักนิดหนึ่งจะได้ครบครบไหนๆทุกๆคนมาอยู่แล้วอ่ะ
ไหนๆก็มาแล้วเราต้องเอาให้ครบ
แจกจ่ายให้ครบทุกมุม แล้วเดี๋ยวเราจะให้ภูวินหลังจากนี้ไปถ่ายรูปแล้วล่ะอ่าโอเค
อ่า
แต่ถ้าเขาวายก็น่าจะโดนเรานะเนี่ยเพราะเราอยู่กลางแต่เราอ้วนมากเพราะเราอยู่ขอบ
หนูหนูได้หลายรูปแล้วนะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ด้านนี้ด้านนี้สักรูปและหลังจากนั้นเราจะส่งภูวินไปที่ตู้ถ่ายรูปแล้วเรียบร้อยโอเค
ทางนี้ทางนี้บ้าง
ไม่ใช่เสื้อลายไอ้นี่มัดย้อม
ภูวินเนี่ย
โอ้โหถ้าเปียกขนาดนี้
ปกติเนี่ยเขาจะแบบว่ามีแฟนคลับแบบนี้ตลอดเลยไหมอยากรู้จัง
จริงๆบอกเลยว่าเขาน่ารักยังไงนะครับแฟนคลับเขาน่ารักอย่างนั้นเลย
อ๋อ โอเค
ใช่
วันนี้น่ารักมาก
นี่คือความนี่คือความพิเศษ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะให้ภูวินนะครับไปที่ตู้ถ่ายรูปแล้วเรียบร้อยนะครับให้ภูวินกล่าวอะไรสักนิดนึงก่อนที่จะไปในตู้ถ่ายรูป
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่มากันในวันนี้ รู้สึกว่าแบบเอ้ยวันเนี้ยเวลาผ่านไปเร็วเหมือนกันเราอยู่ด้วยกันน้อยก็ขอโทษจริงๆนะเหนื่อยไหมเหนื่อยแหละแต่ขอบคุณมากๆที่ออกมาเจอกันในวันนี้นะครับผมเดี๋ยว
ไม่เหนื่อยค่ะแต่หิวนิดนึง
วันนี้อาจจะเวลาไม่พอแต่ถ้ามีครั้งหน้าเดี๋ยวมีเรื่องมาเล่าให้ฟังกันแล้วกันอ่า
ดังนั้นแสดงว่าสัญญาว่าครั้งหน้าจะมาเจอกันอีกโอเคไหม
โอเคนะ ถ้าเป็นที่นี่โอเคไหม โอเคแค่ไหน โอเค
ทุกคนสัญญาแล้วนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราปรบมือให้ภูวินหน่อยครับ ขอเสียงปรบมือให้ภูวินหน่อยอ่า เดี๋ยวเชิญภูวินไปที่ตู้ถ่ายรูปได้เลยครับ ระหว่างนี้ครับ แฟนๆที่อิจฉาตาร้อนทั้งหลายที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ นั่งทุบขาทุบอกไปก่อนนะครับพลางๆอ๋อทุบขาเพราะเมื่อย เมื่อยเมื่อยไม่ใช่แบบว่าอิจฉาตาร้อนหรอก
เมื่อยเมื่อย เพราะว่าเขามาตั้งคนแรกไง
อ๋อมาคนแรกเลยอ่ะโอเค
เออเขามาคนแรก
ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ภูวินจะได้ใช้